สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครร้านค้า ลาซาด้า บนมือถือนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการสมัครทำยังไง วิธีแรกนะคะ เข้าไปใน Play Store ค่ะ Play Store หรือ App Store ค่ะ แล้วก็กดค้นหาคำว่า Seller Center นะคะ พอเจอคำว่า Seller Center แล้วรอสักครู่นะคะ โลโก้สีน้ำเงินนี้จะเป็น Lazada Seller Center นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือทางเราได้ทำการดาวน์โหลดไว้ให้แล้วนะคะ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในแอปค่ะ พอเข้ามาในแอปแล้ว ให้เลือกมีร้านค้าฟรีนะคะ แล้วก็เลือกให้เป็นประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเราค่ะ เบอร์มือถือนี้ต้องเป็นเบอร์ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ต่อไปกดคำว่าส่งค่ะ แล้วก็รอรหัสสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีรหัสส่งเข้ามาในมือถือเราค่ะ พอได้รหัสแล้วก็นำตัวเลขมากรอกได้เลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อีเมลค่ะ แล้วก็ใส่อีเมลของเรานะคะ อีเมลที่สามารถใช้งานได้นะคะ ตรงนี้ให้เลือกบุคคลธรรมดานะคะ จะมีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลค่ะ เราเลือกบุคคลธรรมดานะคะ และต่อไปก็เป็นรหัสผ่าน จะเป็นรหัสผ่านเข้าแอปนะคะ ซึ่งเราต้องจำให้ได้นะคะ จะจดไว้ก็ได้ค่ะ เป็นรหัสผ่านที่เราจำได้ง่ายๆอะค่ะ อะไรก็ได้ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวเลขสักนิดนึง ใส่ไปเลยนะคะ ใส่รหัสผ่านไปแล้ว แล้วก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อร้านเราค่ะ เราจะตั้งชื่อร้านว่าอะไร อันนี้คือแล้วแต่เราจะตั้งชื่อร้านอะไรนะคะ ข้างล่างรหัสผู้แนะนำไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมาติ๊กตรงฉันได้อ่านและเข้าใจ ข้อตกลงของ ลาซาด้า ติ๊กถูกเลยค่ะ แล้วก็กดสมัครสมาชิก ตอนนี้กดสมัครสมาชิกตอนนี้ก็คือสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าสู่อีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์อีเมลเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวลบเมลเก่าออกก่อนนะคะ ใช้อีเมลที่ลงทะเบียนไปเมื่อกี้ แล้วก็ password ที่เราได้ทำการ พิมพ์ไปเมื่อกี้นะคะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็จะ เข้าสู่หน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มเลื่อนค่ะ เลื่อนให้สุดเลย บางท่านอาจจะไม่มีนะคะ ตรงนี้คือเข้ามาในหน้าแอปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกกรอกที่อยู่ ซึ่งเราจะเลือกกรอกเลยก็ได้ หรือว่ากรอกทีหลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปกรอกที่อยู่ก่อนนะคะ แล้วก็กดไปตามคำแนะนำของเขา ใส่ที่อยู่เราเลยค่ะ แล้วก็เลือกจังหวัดนะคะ จังหวัดที่เราอยู่ เลือกรหัสค่ะ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ที่คลังสินค้า เราก็จะเลือกเป็นที่อยู่เดียวกันกับร้าน ที่อยู่ในการคืนสินค้าก็จะเป็นที่อยู่เดียวกันกับร้านนะคะ แล้วก็ติ๊กตรงสีน้ำเงินเลยค่ะ แล้วก็กดยืนยัน อันนี้ก็คือกรอกบัญชีข้อมูลส่วนตัวและเลขบัญชีธนาคาร ถ้าใครเตรียมไว้แล้วก็ทำการกรอกได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราอัปโหลด บัตรประชาชนนะคะ ส่วนคือตรงนี้ทางเรายังไม่ได้เตรียมเอกสารไว้ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้อัปโหลดนะคะ เดี๋ยวกลับไปยังหน้าเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูหน้าตาของเขาค่ะ หน้าตาแอปเป็นยังไง อันนี้ก็คือหน้าตาของแอปในหน้าแรกนะคะ เราจะเพิ่มสินค้าผ่านแอปเลยก็ได้นะคะ จะดูคำสั่งซื้อตอบแชทผ่านแอปได้ค่ะ เราทำทุกอย่างผ่านมือถือได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือ เรายังไม่สามารถที่จะเพิ่มสินค้าได้ค่ะ เราจะต้องกรอกเลขบัญชีธนาคารก่อนนะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไร มากแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องข้อมูลส่วนตัว